ทำรายงานก่อนพรุ่งนี้ประชุมมั้ง
ดึกมากแล้ว รีบนอนเถอะ
ฉันนอนก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ศูนย์สร้างสรรค์จังเคิงโกลบอล
3,000 ฉันจะเซ็นสัญญาเลย
ขอเพิ่ม300เองนะครับ
3,000กับ 3,300 ต่างกันเยอะนะคะ1 ปีก็ 3,600 แล้ว
พี่สาว ห้องนี้เพิ่งปล่อยเช่าเองนะเหมาะกับพี่มาก พี่ลองคิดดูอีกทีนะครับ
ฉันมีงบแค่นี้ค่ะ 3,000 หยวนคุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
แค่300เองนะครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ต้องใช้เงินบ้าง หรือไม่พี่มาดูห้องตอนนี้เลยไหมครับ
ไม่ต้องแล้วละค่ะคุณช่วยฉันหาอีกหน่อยแล้วกันขอบคุณนะคะ ค่าห้องที่เซี่ยงไฮ้แพงมากเลยที่บ้านฉันน่ะ 3,000 เช่าห้องชุดใหญ่4 ห้องนอนได้แล้ว ฮัลโหล
เธอไม่คิดจะย้ายมาอยู่ที่ฉันเช่าจริงๆหรอ หรือว่าเธอมีแผนอื่น เธอบอกว่ากันหยางอยากเช่าห้องให้เธอไม่ใช่หรอเดี๋ยวมาเป็นแบบนี้ไม่สู้ทำตามใจเขาให้เขาเช่าให้เธอก็จบเรื่อง
ที่เขาจะเช่าแพงมากฉันอยู่ไม่ไหวหรอกฉันไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงินกับเขา
เธอเนี่ยนะ การคบกันนะเป็นเรื่องของคนสองคน ในส่วนของเรื่องเงินมันยากที่จะแบ่งกันชัดเจน เธออย่าคิดให้มันซับซ้อนเลยได้ไหม
ฉันเคยเล่าเรื่องที่บ้านของฉันให้เธอฟังแล้ว
คนสวย ซื้อดอกไม้ไหม วันนี้จัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำซื้อดอกไม้แถมบริการเพื่อนกินเพื่อนดื่มเพื่อนคุยเล่น
ฉันวางสายก่อนนะ
คนสวย ซื้อดอกไม้ไหม วันนี้จัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำซื้อดอกไม้แถมบริการเพื่อนกินเพื่อนดื่มเพื่อนคุยเล่น คนสวย ซื้อดอกไม้ไหม ซื้อดอกไม้แถมบริการเพื่อนกินเพื่อนดื่มเพื่อนคุยเล่นด้วยนะ
ซื้อไม่ไหวขอโทษนะคะ
ถูกมากเลย แค่จุ๊บเดียว ก็พาฉันกับดอกไม้กลับบ้านได้ทั้งคู่
งั้นจุ๊บครึ่งหนึ่งแล้วกันฉันเอาดอกไม้ไปก่อนส่วนนายฉันคงเอากลับไปไม่ได้หรอก
งั้นเติมให้เธออีกครึ่งหนึ่งนะ
นายกำลังบังคับซื้อบังคับขายเหรอ
ไม่มีทางเลือกในเมื่อจุ๊บแล้วอยากคืนของก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ครั้งต่อไปนายมาก็พอแล้ว ดอกไม้นี่แพงมากไหม
ไม่แพงถงถง นี่เป็นแค่น้ำใจเล็กน้อยจากฉัน
หน้าจอใหญ่ก็ไม่แพงเหรอ
ถงถงอย่าสนใจเรื่องพวกนี้เลย ชอบเซอร์ไพรส์นี้ไหม
ชอบ
ยังมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะไปเถอะฉันพาเธอไปที่หนึ่ง
มีอีกเหรอ
คนสวย ซื้อดอกไม้ไหม วันนี้จัดโปรโมชั่นลดกระหน่ำ